สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News จ่าพิชิต อธิบายชัด ตาบอดไม่ต้องควักลูกตาเสมอไป แจงปมใบรับรองแพทย์ จากกรณีไฮโซลูกนัทหรือนายธนัตถ์ธนากิจอำนวย ได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตาขณะเข้าร่วมชุมนุมม็อบทะลุฟ้า เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ต้องเข้ารับการรักษา และมีรายงานในเวลาต่อมาว่า อาการรุนแรงถึงขั้นตาขวาบอดขณะที่นายสิระ เจนจาคะ จะออกมาท้าขอดูใบรับรองแพทย์ ระบุหากตาบอดจริงจะให้เงิน 1 ล้านบาท แล้วนายธนัตถ์ก็นำใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าตาขวาบอดมาเปิดเผย อย่างไรก็ตามนายสิระก็ยังข้องใจกับใบรับรองแพทย์ดังกล่าว โดยอ้างว่าหากตาบอดจริง แพทย์จะต้องควักลูกตาออกมา และอ้างว่าถามความเห็นจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภาแล้ว ล่าสุดแฟนเพจ Facebook Drama Addict ของจ่าพิชิต หรือนายแพทย์ วิทยวัฒน์สิริประชัย ได้โพสต์ข้อความอธิบายเกี่ยวกับประเด็นการควักลูกตา และใบรับรองแพทย์เอาไว้โดยระบุว่า อ๋อ ไม่จำเป็นต้องควักลูกตาออกเสมอไปนะครับ ถ้าตาบอด คือการผ่าตัดควักลูกตาออกเราเรียกว่า enucleation ปกติจะทำในกรณีที่ 1. มะเร็งในลูกตา 2. ตาบอดแล้วมีอาการปวดตารุนแรง 3. ลูกตาฝ่อ และ 4. ลูกตาติดเชื้อและไม่ตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะ บลาบลาบลา ถ้าเป็นการตาบอดที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงก็ไม่ต้องควักลูกตาออกก็ได้นะครับ สนใจอ่านเอกสารข้อบ่งชี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความเกี่ยวกับกรณีใบรับรองแพทย์ ที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กล่าวเอาไว้ด้วยว่า เพิ่มเติมประเด็นใบรับรองแพทย์ที่คุณหมอพรทิพย์ให้สัมภาษณ์ คืองี้ครับ ที่ของคุณลูกนัดเอามาให้ดูเนี่ย อันนั้นคือใบรับรองแพทย์ ที่หมอจะลงผลการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคอะไร มารักษาที่โรงพยาบาลวันไหนถึงวันไหน บลาบลาบลา อะไรทำนองนี้ ซึ่งก็คือใบรับรองแพทย์แบบที่เราขอตามปกติ และการจะลงวินิจฉัยว่า blindness right eye นั้นเป็นศัพท์ของแพทย์ถูกต้องแล้ว คือเป็นการระบุโรคตามระบบฐานข้อมูล ICD-10 ส่วนใบที่คุณหมอพรทิพย์พูดถึง ที่ว่านั้นเป็นใบชันสูตร ที่จะบันทึกข้อมูลการบาดเจ็บนั่น เพื่อใช้ในกระบวนการยุติธรรม มันเป็นเอกสารอีกใบ คือเอกสารบันทึกข้อมูลทางนิติเวชนะครับ อันนั้นถ้าเขาไปแจ้งความตำรวจเพื่อดำเนินคดี เดี๋ยวก็ต้องมีใบนี้ส่งมาให้คุณหมอที่รักษาเขาลงข้อมูลอีกที ซึ่งแบบนั้นมันก็จะต้องลงบันทึกโดยละเอียด ว่ามีลักษณะแผลที่ไหน ลักษณะแผลเป็นยังไง แผลน่าจะเกิดจากอะไร บลาบลา เพื่อใช้ในการประกอบกระบวนการยุติธรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอกสารที่เอามาโชว์ในตอนแรก ก็คือใบรับรองแพทย์ ที่หมอลงวินิจฉัยให้ตามภาษาแพทย์ ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย พูดง่ายๆ คือใบรับรองแพทย์ทั่วไป กับใบรับรองความเห็นของแพทย์ที่จะใช้ประกอบข้อมูลทางนิติเวชในกระบวนการยุติธรรมนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ